โอ้มึงมาแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ ท่านเรียกเรามามีอะไรหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวฉันจะให้แกเข้าไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยว พุ่มไม้อยู่พุ่มหนึ่ง ข้างในมันจะเป็นห้องแลบขโมยยาออกมาให้หมดซะ
ได้ค่ะท่าน เฮ้ยยานี่นะ
ต่อยเธอเป็นนางมารร้ายก็จะโอบกอดเธอเอาไว้ แม้จะโดนทำร้ายเจ็บปวดเพียงใด ก็จะทนและฉันจะรับให้ไหวเธอเป็นนางมารร้ายผมคงจะยอมเป็นปีศาจถ้าเธอคือดวงจันทร์ฉันคือนักบินอวกาศจะล่องลอยบนท้องฟ้าเก็บดาวไปให้เธอแม้จะเหนื่อยล้าแม้ว่าเพียงแค่ได้เจอเธอบอกเธอชอบผู้ชาย bad bad เธอบอกเธอดู sad sad ร้องไห้จนตาเธอแดงแล้วยังจะคิดถึงเขาอีกเหรอโอ้เธอฉันขอเธอนะหยุดคิดเรื่องเขาสักพักให้วันเวลาในตอนนี้มันเดินต่อไปช้าๆ
เจ้าคือไผน้อ เจ้ามาเฮ็ดหยังนี่ เฮ้ย เฮ้ย ขอบคุณหลายๆครับ ไปแล้ว
เออ <coughs> ฮะ อ้าวเฮ้ยไปไหน ป้องป้องไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วกูหลับตอนไหนเนี่ย <coughs> ไอ้เสียงนี้ไม่เท่เลย <coughs> ฮัลโหล มีนักโทษหายอ่ะหายไปไหนไม่รู้เนี่ยกูเพิ่งตื่นเนี่ยไปไหนวะ
แนวและลูเบกันตา
กินไก่ทอดไหม
เออ นี่เป็ดไปซื้อจากไหนมาน่ะ
มันตกอยู่
สวัสดีครับอันนี้ใช่บริษัท คัดมูโซใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้บริษัทคัดมูโซนะครับที่สั่งน้ำมันไป100 แกลลอนนะครับเมื่อไหร่จะมาเอาครับที่นัดกันไว้
พ่อผมเอาไปรับแล้วนะครับ
ตอนนี้ไม่เห็นใครมาเลยนะครับ
เหรอครับ
ใช่ครับ เอาไงเดี๋ยวค่อยไปคุยกันก่อนนะครับ
โอเคครับ โทรหาพ่อดีกว่า ทำไมโทรไม่ติดอ่ะนิว
ไม่รู้
พ่อเขาไปทำอะไร
รถติดหรือเปล่า
เขาไปไหนของเขาอาจจะเป็นไปได้
เช้าแล้วเหรอเนี่ย เปิดไฟก่อน หิวข้าวว่ะ ไปหาข้าวกินดีกว่า ไปร้านก๋วยเตี๋ยว ลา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 นี่ก็2 วันแล้วนะที่เรามาอยู่เมืองเนี่ยอ้าวเฮ้ย คุณนีโอ
อ้าวสวัสดีครับคุณไอแมนเป็นไงบ้าง
สวัสดีครับคุณนีโอ
เดี๋ยวผมจะไป
ก็เพิ่งตื่นอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวผมก็จะไปกินข้าวด้วยเหมือนกันเดี๋ยวผมไปส่งไหม
เฮ้ย ได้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 
เติมน้ำมันแป๊บ
เฮ้ยมา2 วันซื้อรถใหม่แล้วเหรอคุณนีโอ
อืมรถเช่าครับ
อ๋อรถเช่า
แถวนี้มันมีร้านอยู่
อ๋อ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นไงบ้างครับคุณไอแมนอยู่ที่นี่
ก็ดีนะ
โอเคครับ
เอ๊ะวันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวเงียบจังเลยไม่มีคนเลยอ่ะเนี่ย
เงียบผิดปกติ
อืมใช่ใช่
ก็8 โมงแล้วนะครับ
อ้าวจริงเหรอลองเข้าไปดูหน่อย
สวัสดีครับ
เฮ้ย เจ๊เจ๊เจ๊ไดมอนด์
เอ๊ะ
เฮ้ย อ้าวไม่มีใครอยู่ร้านเลยเฮ้ย
เอ้า
เขายังไม่ตื่นกันเหรอ
หายไปไหนอะไปซื้อของเปล่า
ซื้อของที่ไหนอ่ะ
เปิดร้านทิ้งไว้อย่างนี้นะ
อืมเปิดร้านทิ้งไว้แบบนี้เลยเหรอ
ก็นานสินะครับ
ไปดูซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้นะ
จอดรถไว้ทิ้งไว้นี่แหละ
อ๋อโอเคเดินไป
ไปทางไหนนะ เฮ้ย นั่นมาอะไรครับ
ตรงนั้นมีคนยืนมุงกันทำอะไรนะไปดูหน่อยดีกว่า เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้านั่นคุณไดมอนด์นี่เอ้าแล้วเนี่ย
เฮ้ย
นั่นจาบูนเฮ้ยคุณครับนี่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มีคนโดน มีคนตายครับ
เฮ้ยแล้วเขาตายได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
น่าจะโดนยิงหรือเปล่า
เฮ้ยนี่เลือดหรือเมนวะเนี่ยเฮ้ย
โดนยิงตายเมื่อคืนเขายิงนักสามารถอยู่เลย
คุณนีโอฟังรู้เรื่องปะที่เจไดมอนด์เขาพูดอ่ะ
อ๋อเขาน่าจะพูดว่าเมื่อคืนมีคนโดนเมื่อคืนในเนี่ยน่าจะคนที่ตายน่ะโดนยิง
ไม่รู้เดี๋ยวก็ปล่อยเขาไปเถอะ
อ๋อ
จริงอีกแล้วเหรอ คราวที่แล้วยังไม่เข็ดเหรอไอ้นั่นนั่นนะ
อืมเข้าคุกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ
ไม่โจรตอนเนี้ย โจรอ่ะหนีออกไปได้แล้ว
อ๋อฮะ
ฮะ
ใช่
จริงดิ ไปได้ไงอ่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
ใช่
แล้วมันหนีออกมาจากคุกได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ผมตอนนั้นผมไม่รู้ไงผมหลับผมเผลอหลับอ่ะแล้วอยู่เฉยก็พอตื่นมาอีกทีโจรมันก็หนีไปเลยอ่ะผมก็แจ้ง
อ้าว
เอา
พวกกรมตำรวจอะไรหมดแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่มีคดีอะไรความคืบหน้าเลย
อ้าวแล้วตำรวจหัวน้ำเงินขาวอ่ะ
ตอนนี้ผมว่าน่ะเขาน่าจะย้ายไปไม่ใช่เขาย้ายไปที่อื่นนะครับ
อ๋อย้ายไปที่อื่น
นั่นแหละ
ฮะ
แล้วเหรอ
ใช่
แล้วคุณชื่ออะไรอ่ะ
ผมชื่อโซครับ เป็นตำรวจเข้ามาใหม่ครับ
อ๋อฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับคุณตำรวจใหม่
โอเคครับ
แล้วนี่เราควรทำไงต่อดีครับคุณนีโอ
อืมก็ไม่รู้เลยนะครับ
เห็นแล้วตอนแรกจะไปกินข้าวกินข้าวไม่ลงเลยว่ะ
เอาหน้ากากไปใส่ไหม
เอ้ย
ฮะหน้ากากเหรอ
ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
เอ้ยอันนี้ดีกว่าอันนี้ก็ได้นี่
เฮ้ยหน้ากากอะไรครับเนี่ย
เท่
เพื่อ
ลองใส่ดิเฮ้ยเท่ว่ะ
ๆกันจบ
เฮ้ยเขาควายเหมือนเขาควายเลย
เรียกอะไรมาเสริมยังครับ
ตอนนี้เรียกหน่วยแพทย์มาแล้วครับแต่หายหัวไปไหนไม่รู้วันนี้วันหยุดอะ
พยาบาลก็โอ้โห
อ๋อเมืองนี้ไม่มีแพทย์อะครับ
เอาเหรอ
ใช่ใช่
อ้าวแล้วใครเก็บอ่ะ
อ่าคุณก็
ใครเก็บศพอ่ะ
เก็บแล้วกันนะ
นั่นสินะ ไปละ
เขาต้องเก็บเองใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไปละลาก่อนคุณตำรวจ
ว่าไงครับสีแดง
อ่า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 โอเคครับ
เออ
เออคุณนีโอ
นะครับมีอะไรนะครับ
ก่อนเราไปกินข้าวเราไปเยี่ยมคุณก้าก่อนไหมที่อยู่โรงพยาบาลอะ
ก็นั่นสินะครับหาอะไรกินก่อนก็ดีนะโรงพยาบาลน่าจะมีของกินเด้อ มีแค่น้ำเนี่ยนะ อ้าวอ้าวนี่อยู่นี่นี่นะ อ้าว
เอาให้คุณก้า
สวัสดีครับคุณก้า
เอาฟื้นแล้วเหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อฟื้นครับเพิ่งฟื้นเมื่อกี้เลยครับ
อ๋อเพิ่งฟื้น แล้วนี่ออกจากโรงพยาบาลได้วันไหนเหรอครับ
อืมน่าจะออกได้พรุ่งนี้ก็ออกได้แล้วครับ
เฮ้ยยินดีด้วยยินดีด้วย
แล้วก็แปลกนะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อุ้ย
ข้าวผัด
อ้าวคุณหัวเคี้ยวข้าวโอ้โหได้ยินในนี้มาจากไหนวะก็ต้มยำอ๋อ
กำลังจะหาที่กินข้าวพอดีเลย
หิวอยู่พอดี
เออคุณก้าคนหัวเขียวนี่ใครเหรอครับ
อ๋อเป็นคุณนิวตันครับเขาเป็นคนใบ้ครับผม
อ๋อคนใบ้
อ้าวคนใบ้เหรอ เดี๋ยวนี้ก็แปลกนะครับมาแค่2 วันเองมีคนตายทั้งสองคนอ่ะเอ้ยคุณยังไม่ตายนี่นะ
อ๋อ
<laughs>
โอ้ยังไม่ตายครับใจเย็นครับ
อ๋อมีรถขับผ่านด้วยฮะ
เออคุณก้าวรู้ปะเออเช้ามีคนตายด้วย
แล้วครับ ใครเหรอครับ
อืม
อ่าเจ๊ขายก๋วยเตี๋ยวอะที่ชื่อจาบูนอะ
อ๋อ
เออคุณกล้างั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะ
อ่าโอเคครับ
เราไปหาอะไรกินกัน
เจอกันเจอกัน
ครับขอบคุณครับ
อ่าปิดประตูให้
ปะคุณนีโอไปกันเถอะ
หาอะไรกินเนี่ยซูเปอร์มาร์เก็ตไง
อืมยังไม่อิ่มอ่ะ
รถไม่มีเมื่อยขา
<laughs> รถจอดอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยว ซูเปอร์มาร์เก็ตทางนี้ปะยังไม่เคยไปเลยอ่ะ
แต่ เห็นมาในนี้ไม่มีใครอยู่เลยนะ
อ้าวจริงเหรอ
ตอนนั้นเนี่ยรถก็มีนะ
อืมรถ
เสียง
นี่รถมันรถอะไรรถเช่ารถอะไรไม่รู้
ฮัลโหล
เฮ้ยเผลอเปิดกล่อง ไม่มีคนอยู่จริงเหรอเฮ้ยเฮ้ยรถเข็นรถเข็นเคยเล่นสมัยเด็กปะคือรถเข็นเราเล่นอ่ะวิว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 
หาย เอาคุณแม่น <laughs>
เฮ้ย
มีเอ้ยอาหารสด
อาหารสด มันจะสดจริงไหมเนี่ยไม่มีคนมา
อ้าวแล้วคนขายหายไปไหน
เออคนขายหายไปไหนไม่รู้ ที่นี่ดูใหม่มากเลยนะครับคุณดีโอ
น่าจะเพิ่งสร้างนะครับ
อ๋อเพิ่งสร้าง
กลับเถอะ
แวะไปเยี่ยมคุณวินไหมคุณนีโอคนที่เป็นเจ้าของบริษัทเนี่ย
อืม อ๋ออ๋อคนนั้นเหรอครับ
คนที่
ไอคนหัวงอกๆอะ
อืมใช่ใช่คนที่คุณไปเจอร้านก๋วยเตี๋ยวอะ ปะปะ
อ๋อคนนั้นเหรออ๋อจำได้ละ
ใช่ใช่
ว่าบ้านก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ไอหัวงอกๆนั่น
เฮ้ย นั่นใครอะ
ประตูเปิดอยู่แฮะปิดประตูให้แล้วกัน
อ้าว
หนูเป็นใครอะ
อ้าว
เข้ามาได้ไง
เอ้าก็เข้ามาหาคุณวินไง
อ้าวก็จะมาทักทายคุณวินหน่อยนะครับ
ว่าป๋าไม่อยู่
ฮะ
ว่าป๋าไม่อยู่บ้าน
ป่าเดี๋ยวนี่เป็นลูกคุณวินเหรอ
อ๋อ
ครับ
ไม่ใช่คนหัวขาวดำเหรอ
อ้าว
เฮ้ย
อีกคนนึงไปหา
ผมก็ไม่รู้สินะ
ว่าป๋าอีก
อ้าวอ้าวคุณตำรวจ
อ๋อ
รอบเมืองอยู่
อ๋ออีกคน
อะไรครับ
ฮะ
มาที่นี่ได้ไงเนี่ย
ก็มัน มีคนให้ผมมาตามหาเบาะแสเกี่ยวกับเรื่อง คุณวินนะครับเจ้าของเมืองเนี่ย
ฮะคุณวิน ทำไมอ่ะ
หมายความว่ายังไงเหรอครับ
ก็คือคุณวินหายตัวไปครับ
ฮะ
ฮะฮะหาย
ใช่
หายได้ไงอ่ะ
ป๋าหาย
ใช่ครับ
เออไม่มีอะไรครับน้องไม่มีอะไร
หายไป แล้วก็เออไม่มีนะครับเออหนูไม่เป็นไรนะหนูเออไม่ต้องฟังไม่ต้องฟัง
เออ เออนู่นนู่นนู่นโอ้
เฮ้ยข้าวอย่างเยอะ
โอ้ยหิวข้าว <laughs> เอาคุณตำรวจ
<laughs>
<laughs> ไม่ขอน้องเขาหน่อยละ
โอ้โหนั่งเล่นเลย
มากินด้วยกันไหม
ฮะ
อ่า
ให้พี่กินด้วยเหรอ
ฮะ
ได้เหรอ
ได้เหรองั้นไม่เกรงใจนะ
ใช่
ไปคุณนีโอคำเหมือกมันเถอะ
กินดิครับ
เฮ้ยคุณตำรวจมากินด้วยกันดิ
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
อ่าอ่า
อ๋อ
โอเคโอเคกินได้ก็ได้อ่ะ
เฮ้ย
เออ
เออหิวข้าว
เออมันไม่ใช่แปลกๆเหมือนอาหารขึ้นลา
ครับ เฮ้ยไม่น่าใช่หรอกมั้ง
<laughs>
เออน้องชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อนิวครับ
แล้วอีกคนหนึ่งอ่ะ
ชื่อโม
อ๋อชื่อโม
แล้วไปไหนอ่ะหายไปไหน
อ่า
เออใช่ใช่
เออ
อืม
ไปรอบเมือง
มาไปรอบเมืองทำไมอะ
ไปล้อมืออีกแล้ว
เป็นเด็กอยู่ได้ไปกับใครไหมเนี่ยไอ้ฆาตกรมันยิ่งออกมาแล้วด้วย
น่าจะไปกับเจร้านก๋วยเตี๋ยว
อ๋อเจร้านก๋วยเตี๋ยว อ๋อ
โคตรอิ่มเลย
อ่า
จริง
จริง
นั่นสินะ
อืม
วันแป๊บ
ฮะอะไรมันแตบ
อ่ะ
ฮะ
เออเออเออ
อ๋อขอเล่นเกม
เออเออ
ตกใจหมดเลย
เล่นเกมอยู่ครับ
ใช่
โอเคได้ เดี๋ยว
แล้ว
ไป
อันนี้คุณชื่ออะไรนะครับ
อ๋อผมเหรอชื่อไอแมนครับ
โอเคครับคุณไอแมนนะครับ
ไอแมนไอแมน
ตอนนี้ผมมีแบบเรื่องจะคุยด้วยนะก็เอาคุณชื่ออะไรนะ
ฮะ
เออผมชื่อนีโอครับ
ครับเอาเด็กเด็กคนเนี้ยเออออกไปก่อนได้ไหมครับ
นะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยน้องน้องนิวน้องนิวครับน้องนิวครับ พี่มีแบบพี่มีเกมเกมหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย
มาเล่นด้วยกันไหม
โอเกมรอดดีกว่า
นี่
เกมอะไร
เล่นเครื่องแบบ Nintendo Switch เลยนะแบบที่เขาลงขายในโฆษณาอย่างเงี้ยที่มันแพงๆหน่อยอ่ะมาเล่นด้วยกันไหม
เฮ้ย Nintendo ว่ะ เฮ้ย รอเด็กได้ดีจริง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวพาไปห้องพี่
ๆเฮ้ยเฮ้ยไปห้องเฮ้ยเฮ้ย
ถ้าครัว
เฮ้ย
เออไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวสองคนนี้เขาตามมาเดี๋ยวสองคนนี้เขาตามมาเดี๋ยวสองคนนี้เขาตามมาเล่นด้วยนะมามามาตามมาตามมา
อืมใช่ใช่ใช่เดี๋ยวพี่ตามไป ไปก่อนเลยไปก่อนเลย ไปยังอ่ะไปแล้วโอเค
เออ คุณรู้ไหมว่าผมมาที่นี่ทำไมอ่ะ
คุณจะรู้เหรอมาทำไมอ่ะ
ตอนนี้รู้ไหมว่ามีเหตุการณ์อะไรกำลังเกิดขึ้นอยู่
ฮะเหตุการณ์ก็มีคนตายไงเมื่อเช้าเนี้ย
อ่าไม่เหตุการณ์ข้างนอกสิ
อืมเหตุการณ์ข้างนอกคือยังไงอ่ะ
ผมจะบอกว่าตอนเนี้ย มีไวรัสแพร่ระบาด
ไวรัสอ๋อไวรัสโควิด-19ใช่ไหม
ไม่ใช่โควิดเป็น
อ้าว
ไวรัสสายพันธุ์ใหม่
อ้าว
ที่น่าจะเขาเรียกกันว่า ซอมบี้
ฮะซอมบี้
ใช่ใช่
ไอ้นี่มันแพร่เชื้อแบบในหนังปะ
นั่นแหละประมาณนั้น
อ้าวเดี๋ยว
ตอนนี้กำลังแพร่ระบาดหนักเลยก็อย่าเพิ่งออกเมืองไปไหนแล้วกัน
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
ครับนี่อะเออเอาชุดเกราะไปเผื่อมีอะไร
อ๋อป้องกันตัว ป้องกันการแพร่เชื้อ
ใช่ใช่อะไรผมฝากให้อีกคนนึงด้วย
อ๋อได้ได้เฮ้ยทำไมชุด
ก็
ผมไว้แล้วนะ
อ๋ออ๋อโอเคครับ
แม้จะโดนทำร้ายเจ็บปวดเพียงใด ก็จะทนและฉันจะรับให้ไหวเธอเป็นนางมารร้ายผมคงจะยอมเป็นปีศาจถ้าเธอคือดวงจันทร์ฉันคือนักบินอวกาศจะล่องลอยบนท้องฟ้าเก็บดาวไว้ให้เธอแม้จะเหนื่อยล้าแม้ว่าเพียงแค่ได้เจอ